ชุมชนของคนพะเยานี่แหละครับช่วยกัน อย่างที่มันจะเป็นสื่อ เพื่อที่จะให้ ทุกๆฝ่ายทุกๆองค์กรได้หันหน้าเข้าหากันและก็ปรับปรุง นะพัฒนาเมืองพะเยาอันนั้นก็เป็นบทบาทหน้าที่อย่างหนึ่งของ phayaotv ช่วงนี้ หันกำลังติดตามกันเรื่องคณะรัฐมนตรี <laughs> ผมก็ติดตามเหมือนกันนะครับโผล่ออกมานัก แล้วกับโผนี่ยังอ่านบ่ทันเสียงโผไม่ออกกันแล้ว จนกระทั่งถึงคณะนี้เนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจบหรือยังนะฮะเพราะว่าหันว่ามัน 99.99% ละ ก็ดูจากหลายๆคอมเมนต์ พ่องกะหันดีพ่องกะหันบดีมันเป็นธรรมดาครับ ใครจะหันดีหันบดีจะได้นั่นมันก็ขึ้นอยู่กับ ความรู้สึกของแต่ละท่านแต่ละคน นะคนฮักก็ว่าดีคนบ่ฮักก็ว่าบ่ดีอันนั้นมันก็เป็นธรรมดานะธรรมดาของคนเฮาทั่วๆไป ครับก็ แต่แล้ว ผมว่าก็สิ่งที่เปิ้นว่าการเวลาไอ้หนทาง นั่นน่ะ พิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนนั่นน่ะมันก็ อันเดียวกันนั่นนะครับถ้าคนเฮาได้ทำงานไปแล้วคือเวลาเปิ้นในการทำงานแล้วมันก็คงจะไปได้อะครับจะได้ฮู้ว่าดีหรือบ่ดีอย่างไร แหมอันหนึ่งที่กำลังอู้กันมานักหนาปาปานถามกัน นะก็คือเรื่องเงิน 10,000 บาท ถามว่าเงิน 10,000 บาทเนี่ยตอนนี้ ไปถึงไหนแล้ว1 บาทดิจิตอล ที่พรรคเพื่อไทยเพิ่นได้ อู้กันมานั่นน่ะนะครับว่า ถ้าได้เป็นรัฐบาล จะแจกคนละ 10,000 บาท นะถามว่าถามกันถึงวันนะครับถามกันพ่องปะจุปะลอกกันไปแล้วก็มี <coughs> จะได้วันไหน ไผจะได้พ่อง แล้วก็ถ้าได้มาแล้วจะให้ใจอย่างไรเพราะหลายท่านก็ยังติดในรูปแบบที่ก่อนๆมาเรื่องคนละครึ่งกะกระเป๋าสตางค์กะ <laughs> อย่างนั้นนะก็ยังติดรูปแบบนั้นกันอยู่ ก็เลยสงสัยกันอยู่ว่าเอ๊ะ แล้วเขาจะใจจะได้นี่เนี่ยจะได้นี่เงินดิจิตอล 10,000 บาทนี่นะครับคำตอบมันมีอยู่แล้วครับ เงินดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ยแต่มันก็คือนโยบาย นะของพรรคเพื่อไทย ที่ในช่วงหาเสียงได้ประกาศ เป็นนโยบายออกมาว่า ต้องการที่จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วน โดย จะให้ คนไทยเฮาทุกคนที่อายุตั้งแต่16 ปีขึ้นไปเนี่ยคนละ 10,000 บาท <coughs> ครับ อันนั้นเป็นการหาเสียง ถามว่า แล้วหาเสียงแล้วมาเดียวเนี่ยเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลละ นี่ดีนะเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลนะถ้าเพื่อไทยบ่ได้เป็นรัฐบาลเปิ้นอาจจะบอกว่ามันยากบ่ได้ละเพราะบ่ได้เป็นรัฐบาล แต่มาเดียวนี่พอเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล นะครับแล้วนายกรัฐมนตรีก็ไปนั่งกระทรวงการคลัง เป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังแห่งอันหนึ่งเพราะนั่นโอกาส 10,000 บาทนี่เปอร์เซ็นต์สูง นะครับ แต่ว่า ยังบ่ใจได้เตือครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยยังบ่ได้บังคับใจเตือที่ผมบ่ได้บังคับใจว่าบ่ได้บังคับใจเตือนั่นก็เป็นเพราะว่า มันยังเป็นนโยบายของพรรคอยู่ รัฐบาลเกิดขึ้นแล้วแต่ตอนนี้ ยังบ่ได้เป็นคณะรัฐบาลโดยสมบูรณ์แบบเถื่อปุ่นนะครับ เข้าไปถวายสัตย์ปฏิญาณตนต่อพระเจ้าอยู่หัวมาได้ปุ่นอ่ะก็จะเป็น คณะ รัฐมนตรีแล้วถึงนั่นก็จะมีการเดินหน้า โครงการต่างๆบ่ได้หมายแต่ว่าโครงการของพรรคเพื่อไทยอย่างเดียว พรรคร่วมรัฐบาล11พรรค นะก็จะมานั่งอู้กันแล้วว่า เรื่องเดียวกันเนี่ย มันหลอมใส่กันได้ก็ อย่างค่าแรงเนี่ยพ่องกับ400พ่อง450พ่อง600พ่อง 1,000เนี่ยอย่างบ่ว่า ก็จะได้เอามาหลอมใส่กัน พรรคร่วมรัฐบาลหาจุดที่มันพอดี นะครับจุดที่มันเป็นไปได้ นะครับเบี้ยยังชีพก็เหมือนกัน แต่ละภาคก่อตอนหาเสียงก็หาเสียงเรื่องเบี้ยยังชีพ พ่องฮื้อแผว 3,000 <laughs> เรื่องที่นี่พรรคร่วมรัฐบาลก็จะมานั่งอู้กันว่าเบี้ยยังชีพเนี่ยเท่าใดมันจะพอดีคำว่าพอดีก็คือพอดีกับสถานการณ์ทางปัจจุบันพอดีกับสภาพเศรษฐกิจพอดีกับเงินที่ มีอยู่ของกระทรวงการคลังมีอยู่อันนั้นคือความพอดี นะครับเช่นเดียวกันกับ 10,000 บาทนี่เหมือนกัน 10,000 บาทเนี่ย ก็ ตอนนี้อย่างที่ผมว่าตะกี้ยังบ่มีการประกาศใจเตือ จะประกาศใจก็ต่อเมื่อหลังจากที่ คณะรัฐบาลได้รับการ จากพระเจ้าอยู่หัวนะไปถวายสัตย์ปฏิญาณหลังจากนั้นมาคณะรัฐบาลก็จะมานั่งอู้กันกับกระทรวงการคลังเหมือนกัน และถามว่ามีความคม100 บาทจะได้เมื่อใด100 บาทจะได้เมื่อใดก็ หลังจากที่เกิดรัฐบาลแล้วก็ น่าจะประมาณ1 มกราคม ปี67เป็นต้นไป แต่ไอ้มันจะได้ว่าจ้า <laughs> ได้เป็นรัฐนายกวันนี้ก็เอาเหี่ยวันนี้วันนี้ก็จะไปใจฮ้อนเตื้อ ขั้นตอนมันยังมีแห่งนักครับ นะขั้นตอนมันมีหลายอย่างนะ ถามว่า 10,000 บาทจะได้เมื่อใดก็คือหลังจากเป็นรัฐบาลแล้วก็มันจะต้องมาอู้เรื่องงบประมาณ นะครับต้องมาอู้เรื่องงบประมาณ มาอู้เรื่อง ขั้นตอนวิธีการเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเป็นเดือนสิงหา เดือนกันยาก็จบละ งบประมาณเพราะฉะนั้น งบประมาณในเรื่อง 10,000 บาทที่จะได้เนี่ยมันจะต้องเป็นงบประมาณหน้าละครับ ก็ตั้งแต่ตุลาไปนั่นแหละ พอตุลาเพื่อจะจัดการอย่างเสร็จกับตุลาพฤศจิกาธันวา เนาะสิ้นปีพ.ศ. ขึ้น1 มกรา คาดว่า 10,000 บาทเนี่ยจะได้ประมาณ1 มกราคม 2567 สุพินก็ใจเย็นๆหน่อย จะไปใจห้อนแกใครได้ถามตะกี้ใครได้ก็ใครได้ก่อใครได้วันผูก <laughs> ก็ใจเย็นๆครับ ถามว่า จะยากจะใด ครับ ต้องทำยังไงแล้วต้องไปลงทะเบียนที่ไหน มันบ่เหมือนอย่างกระเป๋าสตางค์ ที่ผ่านมาบ่เหมือนอย่างคนละครึ่งที่ผ่านมานะครับอันนี้เนี่ย ระบบเนี่ยมีการออกแบบใหม่ เนื่องจากระบบที่จะถูกออกแบบใหม่นั้นใจผูกกับบัตรประชาชนครับ ใจบัตรประชาชนผูกกับบัตรประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนใดที่ มีบัตรประชาชน <laughs> คือตั้งแต่อายุ16ขึ้นไปเนี่ยมีบัตรประชาชนก็สามารถจ่ายเงิน 10,000 บาทได้บ่ต้องไปลงทะเบียนอะไรอย่างที่ไหน นะครับจ่าย13 หลักบัตรประชาชนได้เลย นะครับบ่ต้องมีสมาร์ทโฟนก็ได้ อย่างสมัยที่เฮาเนี่ย คนละครึ่งกะกระเป๋าตังค์กันนั่นต้องมีแอปพลิเคชัน นะต้องโหลดแอปพลิเคชันลงในมือถือ แม่นก็ครับลงในสมาร์ทโฟน แต่ว่า 10,000 บาทเนี่ย บ่ต้องเนี่ยครับ บ่ต้องมีมือถือบ่ต้องมีแอปพลิเคชันอะไรอย่างสักอย่าง นะครับเพราะว่ารัฐบาลจะใช้วิธี ผูกกับ เลข13หลัก ง่ายครับ ไผมีเลข13หลักอายุ16ปีขึ้นไปได้หมด นะ อันนี้ ฮู้แล้วเนาะบ่ต้องไป กึดตุกอกตุกใจ อย่างสมัยก่อนนี่ ต้องไปจ้างเพิ่น เนี่ยกระเป๋าสตางค์น่ะนะไปสมัครกันพ้องตื่นตั้งแต่ตี 3ตี 4 <laughs> สมัครกันวุ่นวะวุ่นวายอันนี้บ่ต้องแล้วครับ ฮะ ถามว่า เงิน1 บาทนี่จะใช้อย่างไร นะครับเงิน1 บาทใช้ยังไง นะ ก็ หนึ่ง อายุ16 ปีขึ้นไปได้ 10,000 บาท ประการที่สองจะใจอย่างไรก็คือ ในรัศมี4 กิโลเมตรตามทะเบียนบ้าน นะครับ4 กิโลเมตรตามทะเบียนบ้าน ก็ อันนี้เป็นปัญหากันอยู่นะครับ บ้านสันติสุข เมืองโป่ง บ้านปางปูเลาะแม่ใจ จะลงมาซื้อของ ในหมู่บ้านนั่นมันมีร้านค้าเหมือนกันครับแต่มันเป็นกะปิน้ำปลา <laughs> พริกเกลือ จีน <laughs> ก็เท่านั้นนะครับ แล้วอย่าไปซื้ออะไรอย่างอ่ะ ป้าตรงเงินหมื่นนี่ถ้าซื้อ ของอย่างที่ผมว่ากะปิน้ำปลาเนี่ยตั้งร้านได้ร้านหนึ่งเนาะครับ ตั้งร้านได้แต่ถามว่าอย่างอื่นมันซื้อบ่ได้อ่ะ สมมุติ ผมจะซื้อ รถตัดหญ้าเครื่องตัดหญ้าวัสดุการเกษตรซื้อได้ครับ แล้วถามว่าจะไปซื้อที่ไหนอ่ะ ถ้าลงมาแม่ใจ ลงมาเมืองโป่งลงมาจุนในกาดอีกนะมันเกิน4 กิโลเราจะไปซื้อได้จะไดครับ นั่นแหละครับ ถามว่า อันก็ ซื้อหงต้มอยู่บ่ได้ <laughs> ต้มเราขายบ่ได้นะครับ เงิน 10,000 บาทเนี่ยอันอย่างที่เป็นอบายมุขบ่ได้ทั้งนั้น นะบอกว่าเป็นเหล้าบอกว่าเป็นบุหรี่บอกว่าจะไปซื้อเลขซื้อหวยบ่ได้ ถอนเป็นเงินสดก็บ่ได้ ซื้อได้เฉพาะสิ่งของที่เป็นของจำเป็นในชีวิตประจำวัน ในรัศมี4 กิโลเมตร ผมคิดว่า ตั้งรัฐบาลตั้งพรรคเพื่อไทยก็คงจะหู้ประเด็นนี้อยู่อาจจะต้องมีการปรับกันละ ปรับตัดเนี่ย ถ้าบ้านจะไปยากจะได้ครับ นะอย่างบ้านผมเนี่ยอยู่ในเขตเทศบาลก็จริงนะครับ แต่มันห่างจากตัวตลาด5 กิโลจะไปซื้อในหมู่บ้านเนี่ยกับผมก็อย่างที่ผมอู้กับท่านผู้ชมว่านั่นแหละมันก็จะมีแต่กะปิน้ำปลาพริก ผัก ป้าอะไรอย่างเงี้ยจะได้อะครับ ผมเป็นห่วงอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ซื้อในหมู่บ้านนั่นแหละ แล้วก็หมู่บ้านเนี่ยไปเอาของจากในกาดมาขาย นะอู้ง่ายๆก็คือเป็นนายหน้าเฮ้อ สมมุติว่า10,000เนี่ย อาจจะ 8,000 นะ ก็คนที่เปิ่นเอาของมาขายคือเปิ่นก็จะเอาไปเนี่ยปันสองปันอย่างเงี้ย นะครับถ้าบ่อันมันยากบ่ได้ครับ ถ้าหากว่าบ่ขยายระยะเวลาตอนนี้นะมันจะยากบ่ได้ นะครับมันก็จะไปเข้าล็อกว่าร้านค้าในชุมชนนั่นน่ะในหมู่บ้านนั่นน่ะไปเอาของจาก เกิน4 กิโลมาแล้วเอามาขาย อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สอง ว่าไว้ตะกี้ว่าห้ามถอนเงินสด แล้วตันหู้จะได้ว่า <laughs> มันถอนเป็นเงินสดก็คือซื้อของมาแล้วนะแต่บอกเอาของเอาเงินสดเนี่ย ซื้อเครื่องตัดหญ้า 10,000 บาท แต่เอาเงินสดเนี่ย 8,000 อย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นแหมช่องทางหนึ่ง ก็น่าเป็นห่วงอยู่ นะครับน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน ครับ แหมอันหนึ่งก็คือ ระยะเวลาการใช้ ระยะเวลาการใช้เนี่ยมีกำหนดระยะเวลาคือ6 เดือน นะครับมีระยะเวลาคือ6 เดือนในการที่จะ ใช้ ความจริงแล้ว ถ้ามันมีเงินหมื่นอยู่เนี่ยถ้ามันอยู่ในเขต4 กิโลเนี่ยวันเดียวมันก็เสี่ยงนะครับ อย่างที่ผมว่านั่นนะ ซื้อเครื่องปั๊มน้ำซื้อเครื่องตัดหญ้า หน่อ ซื้ออะไรอย่างที่มันเกี่ยวข้อง กับชีวิตวิถีชีวิตทางด้านการเกษตรด้าน ความเป็นอยู่อย่างทั้งหลายเนี่ยครับ แต่บ่ได้หมายถึงว่า จะไปซื้อเฉพาะพริกกะปิน้ำปลานะ มันถ้าพริกกะปิน้ำปลาจะได้เงินหมื่นกับบ่เสี่ยงครับ นะแต่ถ้าหากว่าไปซื้อมันเนี่ยกระเบื้อง กระเบื้องมันก็น่าจะได้เนาะกระเบื้องราคา นะครับก็น่าจะได้วัสดุก่อสร้างก็น่าจะได้ คือแท้ๆเนี่ยตัดนี้เนี่ย นโยบายของรัฐบาลก็คือต้องการที่จะ เร่งเศรษฐกิจคือมันเป็นตัวกระตุ้นให้เศรษฐกิจ ได้ขยับตัวได้ มันมีโอกาสเป็นไปได้ครับ พอเงินมันเข้าในตลาดคนละหมื่นเนี่ยใจเงินอยู่ทั่วประเทศอยู่ประมาณ500,000 ล้านนะครับว่าเจ๊น้อยๆนะเงิน500,000 ล้านเนี่ย6 เดือนเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในกาดหมด เข้าไปอยู่ในมือปอก้าแม่ก้าหมด แล้วปอก้าแม่ก้าก็จะเอาเงินตัวนั้นนะ ไปหมุนต่อแฮมวนกันอยู่ในหันเพราะฉะนั้น เงินจาก500,000 ล้านเนี่ยมันก็จะเพิ่มพูนขึ้น รัฐบาลก็จะได้ภาษีเพิ่มขึ้นได้อะไรอย่างหลายอย่างขึ้นสรุปก็คือ โครงการ10,000เนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วบ่ขาดทุนครับ6 เดือนนี่บ่ขาดทุน ได้กำไร นะฮะได้กำไรแน่นอนแต่ว่ามันจะต้องมาปรับวิธีการใจ ฮือชัดเจนเหมือนกัน ครับ ก็ อย่างที่ผมว่าไว้ตะเกียบท่านบ่ต้องไปห่วงอย่างอะท่านมีบัตรประชาชนท่านก็สามารถจะใจได้ละใจเลข13หลักของท่านได้ละ เมื่อตะกี้ผมอู้ว่ามันเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยในช่วงของการหาเสียง แต่ตอนนี้ยังบ่ได้บังคับใจเตือเนื่องจากว่า ยังบ่ได้เป็นรัฐบาลแต่เตือยังบ่ได้ศึกษาบ่ได้เรื่องแหล่งที่มาของเงิน จากกระทรวงการคลังอะไรอย่างต่างๆขณะเดียวกันมาเดียวเนี่ยมันจุกันล่ะครับ <laughs> จุกันเห็นล่ะ เล่นเอา ส่งไลน์ส่งเฟซอายาโมมาว่ามาเดียวนี่เงินคุณได้แล้วนะ คือคุณกดตัดนี้นะ กดแอปนี่นะกดอันนี้นะเสร็จแล้วก็ยืนยันตัวตนคุณไปนะโดยยืนยันตัวตนเลข13หลักของคุณไปนะ จบเลยครับ จบเลย กลายเป็นว่าไอ้มูนี่เป็นแก๊งคอเซ็นเตอร์ แก๊งคอเซ็นเตอร์เนี่ยมาจุ หันก็ครับ มาจุเอาเลข13หลักไปเบอร์โทรศัพท์ไป หมู่เปิดไข่ได้เงิน 10,000 บาทวันนี้วันผูก หันนั่นมาขจายกดเลยกะครับ กดเลยบอกเลข13หลักไปเซ็ตแผวบัญชีธนาคารว่าอยู่ ปุ๊บ ไปมีแทนที่จะได้เงินหมื่นเสียงหมดเงินในธนาคาร ผมบอกแล้วว่าเงิน 10,000 บาทเนี่ยยังบ่ใจได้เตือ ปั้นอะ วันที่1 มกรา อย่างเร็วที่สุดอะนะครับ เพราะฉะนั้นวางนี่ถ้าไผ่บอกว่าเงินมาแล้วเงินได้แล้วห้าม จะไปเชื่อจะไปฟังเพราะว่ามันบ่ได้สักอย่างเตือนเนี่ยอย่างบ่ได้สักอย่างเป็นนโยบายอยู่นะครับ อยู่ละอัน ที่นี่ก็ แหมอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการใช้จ่าย ครับผมได้อู้ไว้นี่ตลอดแล้วว่า งบนี่มันเป็นงบประมาณของราชการ มันมาจากภาษีอากรเงินที่จะเอามาใช้นี่ก็เป็นเงินภาษี เพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นเงินภาษี นะครับ ก็คือเงินของคนทุกคนนั่นแหละ ใจคือมันเกิดประโยชน์ ถ้าใจไปในเปิ้นถึงระบุไว้ในหลักการเลยไว้ก่อนเลยบอกว่าในเรื่องของอบายมุขทุกอย่างนั้นบ่ได้เด็ดขาด นะครับแต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่ ความจำเป็นต่อชีวิต ในเรื่องของเกษตรในเรื่องของสิ่งปลูกสร้างในเรื่องของอะไรอย่างนี้มันได้ครับ ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้อย่างที่ผมได้อู้ตะเกียมันมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้หลอกลวงมานักครับ หลอกลวงมาแม้กระทั่งในเรื่อง 10,000 บาทเนี่ยก็ยังมีปัญหาแล้วมันก็เปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนรูปแบบออกมาติ๊กๆนะวันก่อนนี่ผมก็ยังหันเป็นคลิป ทูลกระหม่อมหญิงอ่ะ <laughs> ยังโดนเลยอะครับโดนนี่หมายถึงว่ามีการ แจ้งมาว่าเป็นอะไรอย่าง เป็นตำรวจอย่างเงี้ยครับผมเองก็เคยเจอวันก่อนนี่กัน น้องสาว ก็ให้มาบ้านว่าจะโดนจับโดนยับผมไปฟังกำมาอย่างแล้วผมหันคลิปหนึ่งเข้าท่าครับ พอแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรเข้ามาปุ๊บหู้ว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเอาโทรศัพท์วางแล้วเอาขันสังกะสีเนี่ยเข้าควบแต่เอาไม้ค้อนต่อยก็ลง ต่อยทั้งหมดเคาะกลงกลงไปมีกันอันปิดเลย ก็ฝากทุกท่านตัว เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้อู้ถึงเรื่องนักเรียนตอนนี้ กำลังระบาดขนาดนักในโรงเรียน ในเรื่องของการซื้อขายออนไลน์แต่ว่าการซื้อขายออนไลน์นั่นน่ะเป็นแบบซื้อของทิปของทิปก็คือของหมีแต่โอนเงินกัน และเสร็จแล้วตั้งตำรวจเนี่ยก็พยายามจะเข้าไปเจาะหาข้อมูลในโรงเรียนละอ่อนก็บ่ยอมให้ข้อมูลแหม เต้าตีว่ามันหู้มาก็คือ มันมีการเอาเงินเปิ่นไปแล้วบ่ส่งเงินเปิ่นละอ่อนนั่นนะก็เลยกลายเป็นว่ามันเรื่องดังขึ้นมาแต่ว่า อันนี้พื้นที่จุนครับพื้นที่อำเภอจุน และหลังจากนั้นมาก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามที่จะเข้าไปหาข้อมูลในโรงเรียนผมเองก็พยายามที่จะประสานกับครูบาอาจารย์ ก็ฝากได้ถึงผู้ปกครองทุกท่านด้วยว่า มาเดียวเนี่ยมันลามเข้าไปถึงในโรงเรียนซึ่งเป็นลูกหลานของเฮา นะก็ ผู้ปกครองก็ช่วยกันดูแลตัวเองครับจะไปให้มันได้พลาดพลั้งจะไปให้มันได้ก่อให้เกิดความเสียหายละอ่อนนักเรียนในรายได้มันจะมี เงินของไผกับเงินของพ่อแม่นั่นแหละครับที่จะต้องมาเสี่ยงกับหมู่แก๊งหมู่นี่ ผมว่า ยับได้มันน่าจะประหารชีวิตนะเพราะว่ามันรูปแบบใหม่ๆออกมาติ๊กๆถ้าเวลาตำรวจเปิ้นจับได้มาได้มันก็ว่ามันถูกหลอกในเรื่องของยาเสพติดก็เหมือนกัน วันวาวันซืนนี่จับได้ตีนานตอนผลิตขายเม็ดละ5 บาทโอ้ถูกแต่ถูกว่าเปิงอ่ะมันกินกับ10 เม็ด20 เม็ดกินแล้วก็ร้อนกัน เรื่องนี้ก็น่าเป็นห่วงครับรายการลาบข่าวทาง phayaotv เขาเนี่ยพยายามที่จะนำเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ซึ่ง มันเป็นผลกระทบกับชีวิต ความเป็นอยู่ทรัพย์สินของพี่น้อง ประชาชน ได้มาบอกมากล่าวเตือนกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณทั้งท่านผู้ชมที่ได้ติดตามรายการข่าวเมืองจุนกันมาโดยตลอด <coughs> วันว้าครับ แต่วันว้านี่ก็เป็นวันเกิดของจังหวัดพะเยา ก็รายการควงบ้านลานเมืองก็ได้อู้ไปละ <coughs> เรื่องจังหวัดพะเยามีความสำคัญอย่างไร ก็ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่า อำเภอจุนก็จัดวันเกิดอำเภอจุน58 ปีอำเภอจุนเพิ่งเสร็จมานะฮะ โดยทำมาเป็นปีที่8ธรรมยาตรารักษาศีลห้า58 ปีอำเภอจุนเทิดไทยองค์ราชัน ที่นี่ เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยผมได้อู้ถึงเรื่องของจังหวัดพะเยา <coughs> เรื่องอะไรอย่างครับก็คือเรื่องขึ้นเฮือนใหม่ ขึ้นเฮือนใหม่ป่อขุนงำเมือง <laughs> เกณฑ์คนทั้งจังหวัดเอาจังฟ้อนอำเภอละ300คน มาฟ้อน <coughs> เสร็จแล้วคือ300คนเนี่ยมาถึงจังหวัดพะเยา6 โมงป่าย มาถึงอำเภอเมืองเนี่ย6 โมงป่าย7 โมงเนี่ยคือจังฟ้อนย่างในขบวน นายอำเภอก็ว่าถ้าบ่ฮื้อจังฟ้อนย่างก็ยังแควน <laughs> เอามาสัก50คนอันนี้ซ้ำฮื้อย่างเนี่ยบัดบ่ได้อะ ผมก็อู้ในรายการเนี่ยและอู้ในที่ประชุมของสภาวัฒนธรรมจังหวัดว่า อันหยังก็แล้วแต่ที่จะทำให้คนเกิดความฮักความจงรักภักดีนั่นน่ะ จะต้องบ่ให้คนเกิดความเบื่อหน่าย เพราะความเบื่อหน่ายนั่นจะทำให้ความจงรักภักดี มันลดถอยไป ความฮักความจงรักภักดีความศรัทธานั่นเป็นสิ่งที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ ป่อบ้านป่อเมืองทั้งหลายนะพระเจ้าแผ่นดินเป็นสิ่งที่ดี แต่การที่ตั้นเกณฑ์คนอำเภอละ300คนมาฟ้อนเนี่ยตั้นขึ้นพอเถอะครับ เจียงม่วนเนี่ยพอตื่นตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับ แต่งหน้าทำผมกว่าจะเสร็จ ตีสี่ ฝนตกสิออกจากเมืองเจียงม่วนเมืองปงเมืองจุน มาถึงเพ่6 โมงป่าย7 โมงเปิดเดินล่ะ เสร็จแล้วเอาคน 3,000 คนเนี่ยมาฟ้อน พ่องเปิ้นแต่งหน้าแต่งตาแต่งจ้าดงามมาใส่เสื้อผ้าไปอยู่ที่ไหนบอก ไปเสาะหากันบ่ปะมันนักล่ำผมก็เลยอู้ว่า มันเป็นพิธีกรรมจังฟ้อนเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรม มันไม่จำเป็นต้องไปเอาคนมาเป็นพันคนนะครับ ฝนตกฟ้าห้องแฮมหนทางหมื่นแฮมเกิดมันมีอุบัติเหตุไผจะรับผิดชอบ นั่นแหละครับ ก็ประกาศหน้ากว้านนี่กะเสียงตามสายหน้ากว้านนี่กะ หมู่คนที่เปิ่นไปออกกำลังหน้ากว้านไปเต้นหมู่นั่นน่ะล้วนแต่เป็นคนดีคนงามคนมีสตางค์อ่ะ ใครได้สัก50คนเนี่ยมาร้อยพุ่นอ่ะ ตั้งจื่อเปิ่นเลยเป็นช่างฟ้อนประจำจังหวัดตั้งตำแหน่งให้เปิ่น มีงานอย่างก็เอาชุดเนี่ยฟ้อนส่วนต่างอำเภอก็มาเฉพาะหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอกระปอละ นะครับ อันนี้มันไม่ได้มาเตือเดียวนะท่านมาหลายเตือนะ นะครับวันงานกาชาดก่อมางาน พ่อขุนก่อมางานนี่ก่อมาแล้วก็เดี๋ยวก็จะมาแห่งกี่งานหัวมันลำบากแล้วหลังจากนั้นบ่กี่วัน ตั้งครูเขาก็มาร้องเรียนกับผมว่าเดือดร้อนแฮะหมอ ผู้ว่าสั่งให้เอานักเรียนมาเอาเครื่องแบบลูกเสือ อ๋อไง90 คนกะทั้งจังหวัดนี่กับอำเภอหนึ่งมันก็5 คน10 คน ผมหันผู้ว่ากับ คุณนายกกิ่งกาชาดเนี่ยออกไปทุกอำเภอครับไป แจกของผ่องไปอะหยังผ่องแล้วจะได้บอกเอาชุดลูกเสือไปตัวเหีย แล้วให้ละออนมาฮับเอาจู อำเภอก็ได้เอาไป ฮือจูโรงเรียนมาก็ได้เพราะไหนๆก็คุณนายนะท่านผู้ว่าก็ไปแล้วท่านผู้ว่าก็ไป บ่ต้องฮือละออนได้เสียเวลาเฮียน บ่ต้องฮือครูได้เสี่ยงเงินเสี่ยงทองเสียเวลาสอนหนังสือเอามาผมว่าเลิกกันเถอะครับ อยากจะให้เลิกเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง ของการสร้างความลำบากสร้างความเบื่อหน่าย ให้กับพี่น้องประชาชนอันอย่างที่จะทำให้พี่น้องประชาชนมีความสุขเนี่ยไปเถอะครับ phayaotv ของเขาต้องสนับสนุนเต็มที่ช่วยเต็มที่ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อยากจะมาบอกมากล่าวเน้นย้ำแห่งกำสุดท้าย 10,000 บาทนั่นมันยังเป็นนโยบายอยู่ ยังบ่มีอะไรอย่างสักอย่างจะไปเชื่อไผสักคน นะครับห้ามเชื่อ จนกว่ารัฐบาลเปิ้นจะตั้งเรียบร้อยเสร็จอะไรอย่างก็กระทรวงการคลังมีเงินมีทองอะไรอย่างกันตั้งปุ่นนะครับแล้วก็บ่ต้องไปลงทะเบียนไปอย่างเปิ้นจะใจผ่านบัตรประชาชน เพราะฉะนั้นตอนนี้ไอ้หมูแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันจะจุจะหลอกมามันจะนี่มาจุหมดอะครับบ่มีของจริงสักอันสำหรับวันนี้ รายการลาบข่าวของเขาก็คงจะมีสาระที่มาอู้มาบอกมากล่าวมาเตือนท่านผู้ชมทุกท่านถัดจากรายการของลาบข่าวนี้ไปเป็นเรื่องของ ความดีความงาม ความสวย เป็นรายการแม่หญิงบ้านเฮาแม่หญิงบ้านเฮานี่ก็จะเอาแต่คนดีคนงามคนที่ทำตัวเป็นประโยชน์ต่อสังคมคนที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีแก่แม่หญิงบ้านเฮา ได้เอาไป ปฏิบัติเอาไปทำช่วยกันในการที่จะพัฒนาสังคมเมืองพะเยาของเฮาให้เป็นสังคมแห่งความสุขครับผมวัชระศรีคำตัน ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ